รู้ก็คือเป็นมากแล้ว พอเป็นมากไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่า โรคที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากงานที่เราทำหรือเปล่าเนาะอันนั้นก็จะเป็นกระทบเรื่องสุขภาพ ถามว่ากระทบเรื่องสุขภาพทางใจ ก็คือจะความเครียดพอรับงานมาทำที่บ้านเนี่ยจะเร่งมาก จะเร่ง บางจังหวะก็บอกว่าต้องส่งภายในสามวันพอเรารับงานมาเราก็เครียดไหนจะต้องรีบทำงานส่ง แล้วก็ไหนจะเรื่องดูแลทางครอบครัวอีกนะฮะอันนั้นก็ จะเพิ่มความเครียดแล้วก็จะทำให้เราสุขภาพทางใจแย่เนาะนะฮะแต่นี้เรื่องอ ทาง จิตใจก็จะอย่างที่คุยกันแล้วนะคะดังเรื่องแล้วก็ถ้าทาง จิตใจอีกอย่างก็คือเรื่อง ค่าแรงที่ไม่เป็นธรรมและงานไม่ต่อเนื่อง ก็จะเป็นผลกระทบเมื่อเรามีรายได้น้อยก็จะมีผลกระทบด้านจิตใจนะคะไหนจะลูกเรียนไหนจะค่าครองชีพประจำวันถ้าจะให้คุณภาพชีวิตดีนะคะ แรงงานนอกระบบถ้าจะให้คุณภาพชีวิตของแรงงานนอกระบบดีเนี่ยหนึ่งต้องมีค่าครองชีพค่าแรงเนี่ยที่เป็นธรรม นะคะ สองก็จะเป็นเรื่อง สวัสดิการที่เขาควรจะได้รับจากภาครัฐแล้วก็ ดูแลให้เหมือนกับแรงงานในระบบเพราะว่านอกระบบก็คือผู้ที่รับงานจากในระบบมาทำนั่นเองนะคะก็คือ และเรื่อง ที่อยู่อาศัยนะคะที่อยู่อาศัยที่ภาครัฐก็ควรจะสนับสนุนให้กับแรงงานนอกระบบเพราะว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ เป็นคนทำ เศรษฐกิจให้กับประเทศเหมือนกันนะคะตอนนี้เรื่องที่อยู่อาศัยที่ที่บอกว่าจะเป็นเรื่องบ้านเอื้ออาทรบ้านมั่นคงอะไรพวกนี้ พวกแรงงานนอกระบบเนี่ยจะเข้าไปถึงพวกนี้ได้ยังไงนะคะแล้วก็มันจะ มา ตอบสนองพวกเขา ได้บ้างไหมหรือว่าเฉพาะคนที่มีรายได้ประจำเท่านั้นเนาะ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะแล้วเรื่อง งานทำที่ไม่ต่อเนื่องนะคะงานทำที่ไม่ต่อเนื่องแรงงานนอกระบบเนี่ยก็จะมีงานทำไม่ต่อเนื่องถ้าช่วงที่งานเยอะ ของในภาคอุตสาหกรรมก็จะไหลออกไปข้างนอกถ้าช่วงที่ภาคอุตสาหกรรมงานน้อย พวกเราก็โดนผลกระทบก็คือไม่มีงานทำไปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องไปส่งเสริมเรื่องอาชีพเขาด้วยอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ ถาวรนะคะ ในเมื่อถ้าเขารับงานมาทำอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ ถ้ามีงานไหลออกมาก็ได้ทำถ้าไม่มีงานไหลออกมาก็ไม่ได้ทำแต่นี้อาชีพที่ถาวรและก็เหมาะสมกับเขาเนี่ย รัฐควรจะส่งเสริม อาชีพแบบไหนเขาบ้างที่มันเหมาะสมกับพื้นที่เขาด้วย นะคะพื้นเหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับ ชุมชนที่เขาอยู่แล้วก็ เขาความต้องการของแรงงานนอกระบบซึ่งซึ่งจะอยู่กันในชุมชนนะคะก็จะต้องปรับ พี่เป็นคนกลางที่เป็นตัวแทนของแรงงานนอกระบบที่ผ่านมาเราก็จะเข้าไปเชื่อมเรื่อง พัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานนอกระบบนะคะก็คือเรื่องอาชีวนามัยที่โดนผลกระทบ จากการทำงานนะคะแล้ว สองก็จะเป็นเรื่อง การคุ้มครองทางสังคมเช่น สวัสดิการก็คือประกันสังคมนะคะพรบพรบซึ่งผู้รับงานมาทำที่บ้านเนี่ยเขาควรจะได้รับการคุ้มครองซึ่ง ควรจะมีพรบ คุ้มครองแล้วก็ดูแลเขาด้วยนะคะอันนั้นก็จะเป็น เรื่องการคุ้มครองทางสังคมที่ ที่เราเรียกร้องภาครัฐอยู่นะคะ หัวใจหลักที่เราเรียกร้องภาครัฐก็คือประกันสังคม เพราะว่าพวกแรงงานนอกระบบเนี่ยก็คือขาด ความมั่นคงในชีวิต ค่ะแล้วก็เราก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ในทุกๆภาคก็อยากได้ประกันสังคมก็คืออยากได้ได้หลักประกันในชีวิตคือความมั่นคงซึ่ง เมื่อยามที่เขาชราภาพไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเงินมาชดเชยเพราะชราภาพบางคนก็ไม่มีลูกหลานดูแลนะคะเสียชีวิตไม่ต้องไปเดือดร้อนลูกหลานซึ่งลูกหลานก็ไม่มีอยู่แล้วแต่ต้องไปหาเงินมาทำศพ พ่อแม่หรือพี่ป้าน้าอาที่เสียชีวิตไปนะคะอันนั้นก็จะเป็น สิทธิประโยชน์ที่อยู่ในประกันสังคมแล้วก็พวกเราอยากจะได้นะคะ เรื่องชราภาพนะคะเมื่อแก่ชราแล้วเนี่ย เราก็ ถ้าเราเข้าประกันสังคมยังมีกองทุนชราภาพที่ดูแล มีดูแลให้พวกเราซึ่งไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลาน เต็มร้อยนะคะอย่างน้อยเราก็มีเงินเก็บสะสมของเราอยู่บ้างในยามชราภาพนะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องสิทธิชราภาพ แล้วหัวใจหลักของแรงงานนอกระบบก็คือกองทุนชดเชยตอนเจ็บป่วย หลังจากตอนเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะขาดรายได้ใช่ไหมฮะเราก็จะขอสิทธิประโยชน์ส่วนนี้เข้าไป ในข้อเรียกร้องของประกันสังคมที่ที่เราต้องการด้วยนะคะ ประกันสังคมช่วงแรกๆเลยเนี่ย เรารู้สึกว่าห่างไกลมากนะคะที่ที่เราได้เรียกร้องกันแต่พอเรียกร้องมา สักช่วงระยะหนึ่งก็ได้ทางรัฐบาลก็ทางกระทรวงแรงงานนะคะทางรัฐบาลก็ได้หยิบยกเรื่องประกันสังคมเนี่ย ให้ประกันสังคมไปทำประชาวิจารณ์มาทั่วประเทศว่าแรงงานนอกระบบ อยากเข้าประกันสังคมกี่